สถานีรถม้าต้นแบบที่มีอัตลักษณ์รถม้าลำปางในรูปแบบ สามมิติโดยร่วมกับสมาคมรถม้าจังหวัดลำปาง
ได้ขนานนามว่าเมืองแห่งรถม้า เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น สำคัญคู่เมืองลำปาง ในการต้อนรับคนต่างถิ่นรถม้า ม้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวลำปาง
ปัจจุบันและตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนระบบเป็น มิเตอร์โดยการจับเวลาเอา แค่เราเปิดสวิตช์ด้านข้างล่าง ข้างล่างจะมีสวิตช์ on off อยู่นะครับ เมื่อเปิดแล้วจะมีจุดสีไฟสีแดงออกแสดงสถานะของการทำงานของ ของกล่องครับ กล่องนี้จะทำงานโดยไมโครคอนโทรลเลอร์ ครับ เมื่อเรามันสัญญาณแจ้งสถานะการทำงานละเราก็กดสตาร์ทได้เลย กดสตาร์ทสามวินาที แล้วจะขึ้น สามสิบ บาท เหมือนแท็กซี่นะครับ สามสิบ บาท แล้วก็จะจับนับเวลาไป เวลาหนึ่งนาที นาทีละเจ็ดบาท ครับ นาทีเจ็ดบาท เพราะเรามีเงื่อนเงื่อนไขกำหนดว่าชั่วโมงละ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งประมาณ ครับ ตัวนั้นตัวชั่วโมง สี่ร้อย เป็นตัวตั้งครับ
ตั้งเข้าไปก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ขนาดพอพอเหมาะพอสมกันนะครับ เพื่อไม่ให้ มันเกิดความ ไม่เข้ากับรถม้านะครับ เราออกแบบมาเพื่อให้จะ ระบบโซลาร์เซลล์กับเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ากับรถม้ามากที่สุดนะครับ ดูแล้วจะไม่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ไม่ได้ไม่ทำให้รถม้าเราเสียเอกลักษณ์ไปนะครับ
ถ้าเกิดแล้วก็สตาร์ท สตาร์ทจะเริ่มสามสิบ
ครับ แล้วเวลาจะหมุนไป
อ๋อ
เวลารถม้าจอด หรือรถม้าอะไรเวลาก็เดินไป มูลค่าของเงินก็จะนี่ขึ้น โซลาร์เซลล์ที่เก็บไฟใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ระบบ เครื่องที่ควบคุมมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน
อืม
อันนี้สร้างความปลอดภัยในเรื่องของคนขับตูมตาม แล้วบางคันก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับไฟอยู่ตรงนี้
ร้อยบาทเหมือนกัน มิเตอร์มันก็ราคาเท่ากัน แต่ว่าเขาจะได้กำไรตรงที่ว่าถ้าเขานั่งหนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยบาท แต่ตัวเนี้ยถ้าครึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเพราะว่าเราจับเวลา
การวิทยาลัยเทคนิคจะมานำเสนอ แล้วก็สามารถปรับปรับได้ให้มีความเหมาะสมกับเรื่องของ พื้นที่เรื่อง ที่เขาแนะนำเราก็สามารถจะออกได้แล้ว
อุ้ยหมาลูกหมา อ๋อลูกค้าที่มานั่งเนี่ยเขาจะได้มีมาตรฐานในเรื่องของราคา เพราะว่าราคาเนี่ยเรานั่งเป็นชั่วโมงครับพอเรานั่งปุ๊บราคาก็จะขึ้นขึ้นเป็นราคาจำนวนเงินที่นั่งครับผมจะเห็นราคาอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ แต่บอกกับนักท่องเที่ยวในการที่จะมานั่งรถม้าเราเป็นไงบ้างคะเวลาตอนนี้เราติดมิเตอร์ไปแล้ว
อ่า ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังนำร่องอยู่สองคันนะครับนะก็ รถม้าที่เราวิ่งกันทุกวันนี้เรามีมีราคาเป็นรอบเล็กสองร้อยบาทรอบใหญ่สามร้อยบาทและชั่วโมงละสี่ร้อยบาทบางท่านอาจจะสงสัยว่า หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันสี่ร้อยบาทจริงไหมก็มีมิเตอร์เป็นตัวช่วยให้ให้รู้ว่าราคาเนี่ยเป็นมาตรฐานครับผม